สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมก็จะมาสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ทำว่าเรื่องค่าใช้จ่ายที่จีนเนาะว่าใช้แต่ละเดือนเท่าไหร่ วันนี้แอมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมแอมถึงใช้น้อยขนาดนั้นนะคะแอมขอบอกก่อนนะคะว่าทุนแอมนะคะ ปีแรกนะคะ ปีที่1เรียนที่ปักกิ่งนะคะ ชื่อมอที่ปักกิ่งชื่อว่าเป่ยจิงหัวเหวินเฉวยเย่นนะคะ เดี๋ยวแอมขึ้นรูปไว้ให้นะคะ เผื่อว่าน้องๆที่กำลังจะไปมอที่เนี่ย เป็นมอเดียวกับของแอม เพราะว่ามอเนี้ยเป็นก็ขึ้นชื่อนะคะสำหรับพวกนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ไปอ่ะ ส่วนใหญ่มอนี้ ปีแรกเขาจะเป็นปรับพื้นฐานนะ ที่แอมไปนั้นก็คือปรับพื้นฐาน ใช่ปรับพื้นฐานก็คือตั้งแต่อ่านพยัญชนะเลยปพมฟสอนเขียนลำดับขีดของจีนอ่ะใช่ขีดแนวนอนเรียกว่าเหิงอะไรเงี้ยขีดแนวตั้งเรียกว่าชู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีก3ปีของแอมนะคะ อยู่ที่กวางโจวค่ะ มอที่กวางโจวนะคะ ชื่อว่าจี้หนานต้าเฉวยหัวเหวินเฉวยเย่นนะคะ เดี๋ยวแอมขึ้นรูปมาให้อีกครั้งหนึ่ง ใช่ วันนี้นะคะแอมจะขอพูด เรื่องมอที่ปักกิ่งก่อนดีกว่า เรื่องอาหารการกินที่ปักกิ่งเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ตอนเช้านะคะ แอมกินที่โรงอาหารนะคะ ค่าใช้จ่ายที่โรงอาหารเสียแค่5หยวนนะคะ5หยวนก็คือ25บาทเนาะ ก็ดีนะคะ มีอาหารหลากหลายแอมขึ้นรูปให้ดู อาหารหลากหลายเลย มีน้ำเต้าหู้ มีปลาท่องโกะด้วยนะ ปลาท่องโกะยักษ์ <laughs> แล้วก็เป็นอาหารแบบเบาๆนะคะ พวกขนมปัง มีครีมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็ของทอด มีข้าวผัดตอนเช้านี่ 5หยวนถือว่าคุ้มนะคะ 25บาทมื้อเช้าก็คือกินอิ่มเลยอะ
กินอิ่มเลยอะ Wow.
ต่อไปนะคะ เป็นตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันกับตอนเย็นนะคะ บางครั้งแอมก็ไปฝากท้องกับโรงอาหารนะคะ ถ้าตอนมื้อกลางวันจงอู่นะคะ กับหวานช่างเนี่ยตอนเย็นก็คือเสียที่โรงอาหาร 10 หยวนนะคะ 50 บาท 10 หยวนนี้คือคุ้มนะ ถูกเลย ราคาเบสิกเลยอะ 50 บาทก็คือได้ โห บางวันก็มีฟาสต์ฟู้ด มีเฟรนช์ฟราย มีอะไรเงี้ย มีไก่ทอดนี่แอมขึ้นรูปให้ดู ใช่ ถ้าวันไหนแบบรีบๆเนี่ยแอมก็เข้าเลยค่ะโรงอาหาร <laughs> 10 หยวนถูกอ่ะ แล้วแต่ว่าคนเยอะนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงต้องไปเร็วๆคนเยอะ ถ้าแบบว่าได้คิวช้าเงี้ย รีบเลยเดี๋ยวเรียนวิชาถัดไปไม่ทัน นี่ 10 หยวนเป็นไง รสชาติก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ ปู่ชั่วนะคะ แบบดีเลย แบบรสชาติ กลางๆนะแอมว่าบางคนบอกว่าน้ำมันเยอะอะไรเงี้ยมันก็เป็นบางกับข้าวมันไม่ใช่แบบทุกอย่างที่จะมันนะแล้วก็บางครั้งแอมพกน้ำพริกติดไปด้วยน้ำพริกของแอมอะพวกแมงดาตาแดงเงี้ยก็ติดใส่กระปุกเล็กๆไปกินกับข้าว <laughs> เพราะว่าเหมือนได้กินข้าวผัดอย่างเงี้ยแล้วก็เทน้ำพริกเรารู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ที่บ้านนะ <laughs> เป็นไงแล้วก็อันนี้แอมขึ้นมื้ออาหารที่แอมแบบแชร์กับเพื่อนกินกับเพื่อนทำกินเองก็ง่ายๆอ่ะเพื่อนก็ทำพะโล้ใส่ผงพะโล้เราซื้อผงไปนะผงกะเพราผงพะโล้นี่เดี๋ยวแอมขึ้นรูปให้ว่ามันเป็นหน้าตายังไงก็คือถ้าเรามีผงอันเนี้ยนะแล้วเราก็ใส่หมูใส่ไข่อะไรไปอ่ะมันรสชาติเหมือนผงนั้นๆเลยอย่างเช่นลาบอ่ะถ้าเราไม่มีข้าวคั่วใช่ไหมเราก็ใช้ผงลาบแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็ใส่หมู แล้วก็คลุกคลุกคลุกถ้ามีต้นหอมผักชีก็ซอยซอยซอยใส่ไปมันรู้สึกเหมือนลาบที่บ้านเหมือนลาบที่บ้านเราอะรสชาติก็โอเคนะไม่ที่แย่ก็กินได้เป็นไง ตอนนั้นเนี่ยแอมไปปักกิ่งแอมขึ้น11โลนะน้ำหนักขึ้นเยอะมากเพื่อนทำอาหารเก่งด้วย <laughs> เป็นไงบ้างถ้าสมมติแบบว่าใคร ทำอาหารไม่เป็นแล้วก็ฝากท้องกับโรงอาหารก็ได้ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมีเพื่อนกินเยอะแยะเลยด้วย <laughs> อ๋อแล้วก็พูดถึงเรื่องซักผ้าตอนแอมอยู่ที่ปักกิ่งอ่ะแอมใช้เวซินสแกนก็คือ WeChat อ่ะใช้สแกนเอาประมาณ2หยวน3หยวนแล้วแต่ถังใช่ถ้าสมมติเราอยากปั่นนานอย่างเงี้ยผ้าเยอะก็ใช้3หยวน5หยวนมันก็มีมันแล้วแต่เราสแกนไม่แพงนะคะแล้วก็ข้างล่างก็มีที่ตากผ้าเป็นลานกว้างๆให้ดีมาก หอที่ปักกิ่งคือสะอาดมากค่ะเดี๋ยวแอมขึ้นรูปไปให้เดี๋ยวหารูปก่อนนะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งขึ้นรูปไปให้ อันนี้คือสะอาดโอเคเลยนอน4คนต่อ1ห้อง รู้สึกว่าอยู่ที่จีนเป็นยังไงหรอ รู้สึกว่าอยู่ที่จีนดีมาก
ดีดีมาก
ทำให้ตัวเองแบบเติบโตโลกกว้างขึ้นแข็งแกร่งขึ้น เหมือนแบบมันสอนให้เราใช้ชีวิตเป็นอะสอนให้เราแบบอยู่เป็นทำยังไงถึงอยู่ให้ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วอากาศโอเคแอมชอบอากาศหนาวๆเนี่ยแล้วก็มีหิมะบ้างอะไรบ้างเนี่ยรู้สึกว่าดีเลยค่ะ ขอแนะนำนะก็อยากให้น้องๆถ้ามีโอกาสจริงๆได้ทุนจริงๆไปเรียนเถอะ ได้ภาษาเต็มๆถ้าใครมาสายภาษานะเราชื่นชอบแน่นอนหนูมันบังคับหนูอยู่นู่นมันบังคับให้หนูต้องพูดถ้าหนูไม่พูดคือหนูอยู่ไม่ได้เข้าใจปะมันเหมือนฝึกเราไปในตัวด้วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ <laughs> ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะเกี่ยวกับการทำข้อสอบ HSK นะ ใช่ เดี๋ยวให้คนตัดช่วยดูให้ โอเคไหมเดี๋ยวแอมเกริ่นๆไว้ให้ใต้คลิปว่าคลิปหน้าเป็นอะไรไม่แน่ใจ ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแอมเปิดเป็นห้องสอนเล็กๆของแอมนะคะ ใครอยู่แถวบ้านโป่งราชบุรีก็มาเรียนกันได้ หรือว่าอยู่ไกลก็รับสอนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวแอมขึ้นเพจแอมไว้ให้ค่ะ นี่ แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวของแอมด้วยนะคะ เผื่อใครอยาก direct มาถาม ก็พูดคุยกันได้ตลอด <laughs> วันนี้ก็ แค่เท่านี้เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ